เรรัน channel เย้
สามีอ่ะ
ขาใหญ่คือคนซื้อเลย
<laughs>
I believe I can fly.
งานบวช
แต่ว่าเสียดายจะมาซื้อมะพร้าวไม่ได้ไม่มีหมดแถว
เมียดีใจหลาย
โอ้ข้าวเมดสลัดเดดโอก
เนี้ย
จ้ะเอาหมดแล้วลูก
คือมีแต่ซื้อฝรั่งเนี่ยครับ
จัดคนผ้าวา
ผักฝรั่ง ที่เหลือก็เอานั่นกับไอ้นี่
ไอ้นั้นไก่นี่ไม่มีนะครับ
นั่นกันนี่คืออะไร
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel สาระดีๆหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์กับพวกเราเก่านะครับผม มื้อนี้มาเยี่ยมแปลงผักนะครับบ้านน้องเมฆกับทีมงานนะครับ กับหมู่กัน พากันมางานบวชเลยเลยมาแปลงผักต่อมาสั่น มาอุดหนุนผักนะครับ ของชาวบ้านเฮานะครับอันนี้เปะวันนี้บัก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 ยังก่อนข้าวโพด โอ้สุดยอดเลย หลายๆปานอยู่ ผู้ทับเบิก แดดปะนี่ก็เย็นเนาะ
ข้าวเหนียวบ่
อากาศก็มีหลายมีข้าวเหนียวมีอะไรเนี่ยซุปเปอร์อะไรก็มีแหละแต่มัน
อืม สิมาอุดหนุนผักเลยผู้ละร้อยสองร้อยพุ่น ซื้อไปอันนี้สิซื้อไปให้ผู้ใดกินอยู่ผู้เดียวเป็นโสดอะ
กินเองตะเนาะค่ะ
โอเค
เพื่อสุขภาพ
อ๋อ
สวยและรวยมาก
เออโสดสวยและรวยมากนะครับพวกโสดเด้อพี่น้อง อันนี้ยังนี่ลูกซี่ นี่คนที่หารอในท้อง
สอง
สองสองครับนี่หมอกอดซื้อไปฝากเมีย
ครับ
บอกว่าเมียนี่ได้อัน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมได้ได้พักนี่ยิ้มเลยบ่หายเลยมากลับซามางานบวช
ดีหลาย
แต่ว่าเสียดายจะมาซื้อมะพร้าวไม่ได้ไม่มีหมดแถว
เมียดีใจหลาย
โตบักพร้าวเหมือด
เนี้ย ใช่ค่ะ
ขายดีหลายช่วงนี้
อ่ะขอโทษนะครับบักพร้าวเหมือดเด้อพี่น้อง ถามแม่ค้ามึงบักพร้าวแถวนี้สิมีบ่ เออ
บักแม็กสองต้นบักพร้าว
มึงอันนี้ขึ้นชายงามไปเด้อพี่น้องงามไป ขึ้นชาย เออพอค้าล่าบวชอยู่บักพร้าวขายดีครับครับ
ข้าวว่าท่านพ่อค้าสิขายดีหลายเด้เนาะ
อืม
อืม
อะตอมไหม
จะได้ว่าลาบวชพี่แล้ว
โอ้สมจังหวะล่าบวชพอดี
ผู้ชายขายน้ำ
อืม จังใดก็จะลืมแวะมาชมมายามมึงเด้อ
สวนผักหนองเม็กข้างอยู่ข้างอบตหนองเม็ก
สวนผักน้องเม็ก อยู่ข้างอบตหนองเม็กนะครับ
น้องเมฆองค์ใหญ่
ตำบลหนองเม็กอำเภอ
อำเภอ
องค์ใหญ่
หนองสองห้อง
อำเภอหนองสองห้อง
จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมาเฮ้ย
ขอนแก่น ขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นโอ้ยมั่วอีหลีว่ะ ส่วนที่แม่เล่าครับสอบถามเล่ามึงละเอียดบ่นี่ โอ้ พื้นที่ยักไรนี่แม่ทั้งเบิดเนี่ย ประมาณสามสิบไร่โดยประมาณนะครับนี่อันนี้ ผักอันนี้หมอกอดสร้างรอยหนึ่งอันนี้อันนี้ผักยังนี่ครับนี่
บักโคลีกำละยี่สิบ
กำลังงีสีอันนี้เด้ครับอันนี้เด้
จ้า อันนี้สลัดเลดโอก
ฮะขั้วมันนี่ต้นหยังบอกเนี่ย
บรอกโคลี่ค่ะ
บล็อกโคลีนะครับบล็อกโคลีอุ้ยปลาหลายหลีอันนี้
ทุเรียน
อันนี้แม่นนี่ยังนี่อันนี้แม่นยังนี่บอกผมเนี่ยครับนี่
เขาเรียกอะไร
วุ้นเส้น
วุ้นเซนอันนี้แม่นยังนี่
แล้วแม่ เขาเอิญยังก็เรดคอร์สบอก
ยังง่วงก่อน
มามาอันนี้ก็พากันมาซื้อผักอยู่เอ่ออยู่สวน
บ้านหนองเม็ก
กลุ่มสวนผักบ้านหนองเม็กกันบ่ครับ เอออีแม่ซื้อซื้อยังครับพี่แม่
เอารถ เพิ่นว่าไทยอยู่ดอกอยู่ว่าเศร้าดอกอืม
พี่อีแม่ซื้อยังครับ
ยูทูบเบอร์เอาแม่เนาะ
แม่แม่บัวผัน
แม่บัวผันเนาะอันนี้สลัดเดดโอก
จ้ะเอาหมดแล้วลูก
คือมีแต่ซื้อฝรั่งเนี่ยครับ
จากคนพาวา
มันเป็นผักฝรั่งอะ
อ๋ออันนี้คนท้องสิซื้ออหย่าง
อันนี้ก็ นี่ นี่ก็กำละสีเพื่อกันนี่
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่าง
แม่อยากได้ตั้งโอยังเลยน่ะ
ตั้งโอแม่ก็หลงมาแล้วนี่ตั้งโอแม่ก็หลงมาแล้วนี่
เอาลงมาแล้วติโอไปเอา
ไหนตั้งโอ
จ้า
ตัว
แม่ให้หนูน้ำเด้อร้อยหนึ่ง
จ้า
เออ
เอาผสมคือของเพิ่นน่ะ
โอ้ นั่งสั่งเอาเลยเนาะ
ค่ะ
ใส่ผ้ามาเบิ่งเนี่ยตั้งโออีหยังเอาใส่ไปมึงเป็นแต่
โอ้ยนั่นเด็กขึ้นชายแล้วของหนูว่าเอาดอกขึ้นชาย
ขึ้นชายเดียวกันบ้างครับนี่
ใช่หนูบอกว่าหลายดอกแม่เพออยู่บ้านกันมีอยู่
แม่
มันทำแล้วค่ะเด้
อ๋อ
กำละสี
ละสิบบาท
ถูกไหม
มีมดด้วยนี่
พามาเที่ยวสวนผักนะครับเบอร์นี้
ตรงนี้หมดเลย
ผมก็เคยมาครับอยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของไหม
เอาบรอกโคลีเนี่ยไปให้
มื้อคืนฉันก็กินอันนั้นเด้
ไปให้คนท้องกินเพราะว่าบรอกโคลีเนี่ยมี
บรอกโคลี
มี
เบต้าแคโรทีนแล้วก็มี
แม่
เห็นไหม
แคลเซียมสูง
มันเป็นอาหารลดน้ำหนัก
นั่นไงประโยชน์มัน
แคลเซียมสูงเนี่ยบำรุงคนท้องพอดีเลย
เอาบรอกโคลี่สองแล้ว
เจ็ด
ใช่
ก็ตั้งโอหนึ่งแล้วก็
จ้ะ
ที่เหลือก็เอานั่นกับไอ้นี่
เฮ้ยไอ้นั้นไก่นี่ไม่มีนะครับ
นี่คืออะไร
แม่ได้ขายซุมือป่ะครับนี่
ขายซุมื้อจ้ะ
โอ้ ขายดียุ่นป่ะครับ
จ้ะ
ขาย
หลายครับกะลี พี่น้องเอ้ย
ขายของได้กี่ว่าแต่แม่นหัวปีสิได้ไปขายอยู่เหรอนี่มันมาแล้ว
อู้ นคุณครับหลายๆ
ต้นใหญ่แล้ว
สักพักอีกอย่างเนี้ย
เอาบรอกโคลีสามเนาะ
แม่เก็บแม่
จ้ะเอาบรอกโคลี่สาม
เอาของคู่ออมคือได้ถุงงาม
แม่ครับมันแปลงอันนี้เอ้ยพื้นที่นี้ไม่เป็นพื้นที่สาธารณะหรือของผู้ใดยัง
เอาคนงามเนาะ
แม่นของของโรงเรียนจ้ะ
ไง ของโรงเรียนสิครับ
จ้ะสาธารณะแหละ
วิโรงเรียนกัดเป็นข่าวเศร้าเป็นหยัง
อ๋อ
แม่นแต่กี้ก็เสียค่าเช่าอยู่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ได้เสียดอกเพราะว่าเพิ่นมีเงิน
สิ
สนับสนุนแล้วเนาะ
กองทุน
แล้วแม่เอาตั้งโอ
เอาผู้สาวขับบิ๊กไบค์มาแต่ใส่เนาะมาเนี่ย
I believe I can fly.
หมอกอดผักมูนี่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลก็ยังบักพร้าววะ
อันนี้ก็มีแต่มีแต่ผักที่มีประโยชน์ครับผมจังคือชายนี่นี่ก็มีสารพิเศษที่มีกลิ่นพิเศษที่เฮ็ดให้ ป้องกันท้องอืดท้องเฟ้อครับได้ได้อย่างดี
อันนี้ ดีดีดี
บรอกโคลีนี่ก็ดี มีแคลเซียมสูง
มีแคลเซียมสูงอ๋อ
ครับ
ไปพัด
ยัดไปเตรียมดากอ่อย่อเลยมึงของคู่อ้อม
เต็มเลยจ้า
เออคนสวดคือเดียวหลายแถวของผู้นี้
กินให้มันยืด
แม่เอามาให้
อืม
ครับผม อันนี้เอาไปผัดสิครับแม่
จ้าผัดก็ได้ต้มแผบชายแห้งดีนี่
อันนี้ อัน อันนี้แม่นยังนี่แม่
สุดยอดเลยแม่ดีแล้ว
ของคู่วางสั่น
ขอจากสองต้นนะ
เอาไปเอาไปเฮ็
จ้าเดี๋ยวไปแจก
เราให้เหมือนเลยดิ
ดมัดใจ
เอาไปได้หลายแพท
ให้เล่ามัดใจสามี
อืมสามีไหนเราโสด
ไปเฮ็ดคะน้าเนาะ
จ้า
วุ้นเส้นไหม
บอกแม่คุณแม่วุ้นเส้นแม่
อ๋อแม่วุ้นเส้นเนาะ
ไม่ได้เอาใจสามีอ่ะ
ขาใหญ่คือคนสื่อเลย
สามีอ่ะ
ขาใหญ่คือคนสื่อเลย
<laughs> ก่อนลากันไปคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกเรานะครับช่องอะไรครับเพื่อน
เลรัน
เรรัน channel
เรรัน channel
ๆเย
channel
้